เคลิ้มเลยเนาะเรียกได้ว่าแม่เดี๋ยวหนูแจ้งศัพท์ใหม่ให้เผื่อใครยังไม่รู้ เหมือนกับหมูเคลือบทองเลย เรียกได้ว่าฟังแล้วเคลิ้มเลยลีโอจริงๆ
ครับ
ครับผมนะคะซึ่งวันนี้ต้องบอกเลยค่ะ อยากให้ลีโอทักทายกับแฟนๆแม่ๆสักนิดนึงจ้ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีแฟนคลับน้องลีโอนะครับ สวัสดีทุกท่านวันนี้ชาวโทฟี่แน่ๆ หรือว่าแฟนคลับน้องลีโออยู่ที่นี่แน่ๆแล้ว สวัสดีทุกท่านด้วยนะจ๊ะ
เรียกได้ว่าบรรยากาศอบอุ่นเนาะเหมือนครอบครัวเลยเนาะอันนี้เป็นครั้งแรกเนาะที่ลีโอมา Pop Up Store ของเราเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะรู้สึกไงบ้างคะที่ได้เจอเหล่าแฟนๆเนาะท่ามกลางบรรยากาศวาเลนไทน์แบบนี้ค่ะ
อุ๊ยรู้สึกจริงๆอ่ามาได้มาที่เนี่ยผมรู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงานกับพี่ๆโทฟี่ทุกท่าน แล้วก็ดีใจเหมือนเดิมครับที่ได้มาพบปะกับแฟนคลับครอบครัวกลุ่มนี้กลุ่มใหญ่ของน้องลีโออ่ะยกมือด้วยคืออ่า
เป็นครอบครัวค่อนข้างใหญ่เลยน่ารักมากเห็นแล้วอบอุ่นเลยเนาะลีโอเนาะ
ครับ
โอเคค่ะโอเคค่ะแน่นอนว่าวันนี้เราไม่ได้มีแค่เสียงเพลงเท่านั้นค่ะเพราะทางโทฟี่ของเรายังมีกิจกรรมที่เรียกได้ว่าสนุกเฮฮา joy ๆแน่นอนนะคะมาให้ได้ใกล้ชิดกับลีโอมากขึ้นด้วย
อ่า
อ่าเนาะพร้อมหรือยัง
พร้อมครับ
โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะมาเข้าสู่เกมของเรากันเลยดีกว่าอ่ะได้เดี๋ยวขอแก้รูปนิดนึงแม่เพราะรูปไม่ค่อยสวยแม่ขออีกรอบให้แบบสวยๆเสิร์ฟๆเลิศๆเลยล่ะเดี๋ยวแม่แม่จ๋าขึ้นมาอีกรอบนะหนูอยากให้รูปที่แม่ได้ไปสวยที่สุดเก็บไว้เป็นความทรงจำกันไปเนาะโอเคเรียบร้อยนะจ๊ะโอเคค่ะขอเชิญผู้โชคดีทุกท่านภายในงานมอบของขวัญให้กับน้องลีโอได้เลยนะจ๊ะใครจะมาก่อนจ้ะแม่จ๋าได้เลยจ้ะแม่จ๋ามาได้เลยตอนนี้นะจ๊ะใครจะให้ของขวัญกับน้องลีโอที่รักจ๋าหนูให้เวลานะตอนนี้แต่หนูขอคนด่วนคนไวเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีกิจกรรมให้ได้รับฟังความ exclusive อีกนะคะแล้วก็ฟังเพลงประกอบจากน้องลีโอต่อเนาะที่รักจ๋าใครจะให้นะจ๊ะสามารถเรียงกันเข้ามาได้เลยจ้ะแต่สำหรับด้านนอกไม่ต้องน้อยใจเดี๋ยวหนูจะให้น้องวนไปให้นะแม่นะเดี๋ยวให้น้องวนไปหาแบบอุ้ย say hello ทักทายแม่แม่ที่น่ารักทั้งหลายที่เข้ามาหาน้องนะจ๊ะแม่อย่าเพิ่งกดเลยนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะให้ด้านในเขาแป๊บเดียวนะแม่นะเดี๋ยวให้น้องวนรอบสามร้อยหกสิบองศากันไปเลยจ้ะนะคะไปหาแม่แม่ทุกท่านที่น่ารักนั่นเองนะจ๊ะแม่แม่เดี๋ยวหนูจะให้ทีมงานเก็บให้เนาะสำหรับของขวัญที่แม่ได้ให้ไปแล้วนะเพราะว่าจะได้ถ่ายรงถ่ายรูปกันต่อแบบสวยๆเลยล่ะเนาะนะคะ โอ้ยเป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลย เห็นภาพแล้วรู้สึกว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆเลยค่ะอุ๊ยของฟงของฝาก พูดถึงบอกเลยนะ มีแบบผลมงผลไม้ อิ่มเลยนะ อิ่มกันเลยทีเดียวเชียว แม่ๆก็น่ารักกันมากๆเลยเนาะอ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปกันสักนิดนึงจ้ะ มองกล้องกันนิดนึงนะ เรามีกล้องให้จ้ะที่รักจ๋า ซึ่งถ้าแม่ๆอยากได้ในส่วนของตัวภาพความสวยงามตัวเนี้ยแม่สามารถติดตามได้ที่ช่องทาง Trophy Official ทุกช่องทาง แม่ลองบอกกับลูกหลานก็ได้บอกอุ๊ยอยากได้ภาพสวยๆจังเลยวันนั้นแม่ไปถ่ายรูปมา อยากได้รูปสวยๆทำยังไงได้บ้างอ่ะ Trophy Official ได้เลย วันนี้ถ้าลูกถ้าหลานใครมาด้วยนะจ๊ะ สามารถนะคะ search ให้แม่ๆได้จะมีการลงในส่วนของตัวกิจกรรมภายในณวันนี้ให้เช่นกัน โอเคขอบคุณค่ะอ่ะ แม่ๆท่านไหนต่อจ้าได้ไหมลูกค้าจ๋าได้ไหมได้ไหมอ่ะมองกล้องนะจ๊ะสามสองหนึ่งอ่ะเร็วๆนิดนึงนะสามสองหนึ่งไปเลยจ้ะแม่จ๋ามาเร็วๆนะเพราะเดี๋ยวเราจะมีการร้องเพลงกันต่อแม่หนูกลัวไม่ทันกลัวแม่จะได้ฟังแค่เพลงเดียวพูดตามตรงนะจ๊ะแม่จ๋ากลัวแม่จะได้ฟังกันแค่เพลงเดียวนะแม่นะหนูขอไว้นิดนึงนะแม่ขออภัยจริงๆจ้ะแม่เราจะได้ฟังกันแบบหลายๆเพลงไม่งั้นนะถ้าแม่ช้าแบบแม่หนูฟังเพลงเดียวจริงนะหนูฟังเพลงเดียวแม่ลุกรอกันได้เลยค่ะสำหรับใครเนาะจะให้ของขวัญให้กับน้อง สามารถมารอด้านข้างได้เลยจ้าสามสองหนึ่งมองกล้องช้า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 โอเคค่ะ คนต่อไปได้เลยจ้าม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 าใครให้จ้าให้เลยให้เลยให้เลยอ่ะใครให้ไว้อย่าแย่งกันแม่ ให้ได้ทุกคนจ้ะอ่ะอย่างไงจ้าโอ้โหอ่ะอ่ะไหวเนาะแม่เนาะอ่ะไปได้เออน่ารักน่ารักอุ้ยมอบของโทฟี่ให้ด้วยอย่าลืมใส่นะ ใส่อยู่แล้วใส่อยู่แล้วตอนนี้ใส่ทั้งตัวเลยนะคะ ในส่วนของ costume น้องอาหารน้องก็จะใส่ในส่วนของ collection trophy ของเรานะคะ แม่ๆก็หลายๆท่านโอเคค่ะเรียบร้อยอ่ะถ่ายรูปเลยจ้ะถ่ายรูปเลยจ้ะน้องไหวไหมอยากให้เอาของออกไหมแจ้งได้นะจ๊ะเลยจ้าอ่าเตรียมของขวัญรอนะอ่ะใครมีพวงมาลงพวงมาลัยนะจ๊ะเดี๋ยวเตรียมรอสักนิดนึงนะแม่นะเราจะได้ฟังบทเพลงกันต่อเพราะเรายังมีอีกหลายๆความรู้สึกในบทเพลงที่น้องจะถ่ายทอดมาให้แน่นอนจ้ะซึ่งต้องบอกเลยว่าโอ้โหอย่างที่หนูบอกหูเคลือบทองอันนี้คือเรื่องจริงเพราะเสียงน้องฟังแล้วเคลิ้มกันมากๆเลยแม่ไม่ว่าจะเป็นการร้องความสามารถในการดึงดูดพลังของผู้คนเนาะเป็นแรงดึงดูดที่ดีมากๆเลยเนาะเลยเหรอพี่อุ๊ยเดี๋ยวขอ spoil นิดนึงหนูขอพูดนิดนึงว่าเซตต่อไปหนูขอคนแบบคนแข็งแรงเอาวัยเราเอาวัย รุ่นอยู่แล้วสวสาวสูงวัยแต่เราวัยรุ่นขอแบบลุกขึ้นมาปุ๊บปัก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 ซ้ายและขวาขวาและซ้ายแบบนี้เลยโอเคนะโอเคนะแม่เลิศอันนี้แหละวัยรุ่นตัวจริงนะคะนะคะเพราะเดี๋ยวบทเพลงต่อไปนะที่รักจ๋ามันจะเป็นมีความแบบสนุก enjoy enjoy ให้แม่ได้อาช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 าอย่างนี้ได้นะจ๊ะใช่แล้วจ้ะคุณแม่เดี๋ยวแม่ลุกขึ้นมา dance on the floor กันได้เลยนะจ๊ะแม่ใครจะขอพรของให้น้องได้เลยนะจ๊ะสำหรับของขวัญโอ้โหน่ารักกันมากๆช่วยน้องส่งนิดนึงนะจ๊ะพี่ทีมงานจ๋าไหวนะใจเย็นจ้าถ่ายรูปโอ้น่ารักมากแต่ละคนโอ้โหน่ารักเลยแม่นะจ๊ะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเหลือแค่ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเหลือแค่เพลงเดียวเดี๋ยวเราจะได้เต้นแค่ขาเดียวเพราะว่าตอนแรกเราจะเต้นทั้งตัวเราจะได้เต้นกันแค่ขาเดียวแล้วแม่นะจ๊ะเดี๋ยวรอนิดนึงโอ้น่ารักอ่ะโอ้โหของกินเยอะเลยสตรอเบอรี่สองรสแล้วนะวันนี้สตรอเบอรี่แต่ละคนชอบไม่เหมือนกันนะอ่าสำหรับใครที่อุ๊ยอยู่รอบคงรอบข้างผ่านไปผ่านมาไม่ว่าจะเป็นชั้น M ชั้น G ชั้นหนึ่งหรือชั้นสองอยากมาเลือกดูสัมผัสตัวสินค้าของ Pop Up Trophy ของเราสามารถมาเลือกซื้อได้หลังจากการจบกิจกรรมได้เลยนะคะแต่อย่าลืมค่ะสำหรับใครที่ต้องการติดตามหรือแม้กระทั่งอุ๊ยลูกหลานมาอยากดูในส่วนของภาพสวยๆที่เราได้ทำการถ่ายกันนะวันนี้สามารถติดตามได้ที่ Trophy Official ทุกช่องทางได้เลยนะจ๊ะบอกเลยว่าภาพสวยแน่นอนอ่ะแม่จ๋าอ่ะซ้ายและขวาขวาและซ้ายใกล้แล้วนะแม่นะใกล้แล้วนะแม่อย่างที่บอกเลยไม่ต้องกังวลใจไปใครจะให้พวงมาลงพวงมาลัยให้ได้เลยโอ้โหคิปปี้ครีมมาให้ด้วยผลไม้มาแล้วแป้งมาแล้วหนูขอเหลือน้ำจ้ะมีใครยังไม่ให้น้ำไหมจ๊ะกลัวติดคอใช่หนูมีให้อยู่แล้วหนูมีให้อยู่แล้วนะจ๊ะมีน้ำให้อยู่แล้วจ้ะให้แบบครบเครื่องอาหารครบทั้งห้าหมู่เลยเนาะเติบโตเต็มวัยจ้ะโอเคเดี๋ยวให้น้องเอาพร้อมหรือยังจ๊ะหนูอยากออกไหมจ๊ะโอเคค่ะเอาล่ะถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวหนูขอให้ทุกคนนะคะไปสนุกกันต่อกับลีโอได้เลยค่ะ